ามารถที่จะแก้ไขได้นะครับโดยการ
กับผมเจ้าเพชรพารวยมาแล้วนะครับ
เสริมอาหารที่มีพลังงานสูง
รอบ ค่ำๆ
นะครับถ้าพูดตรงๆง่ายๆ คือเสริมหัวอาหารให้กินนะครับ นั่นเองนะครับ ไม่มียาที่จะไปเร่งให้เขาสร้างน้ำนม เพราะว่ากระบวนการสร้างน้ำนมจะเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการปล่อยน้ำนมนะครับ
เจ้าเพชรพารวยนะครับ
การ กระตุ้นให้มีการสร้างน้ำนมเขาจะเริ่มสร้างตั้งแต่ก่อนคลอด
สวยๆเลย
เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวตั้งแต่ก่อนที่เขาจะคลอดลูกนะครับ
พี่น้องกำลังเขาถ่ายรูปอยู่นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็
สวยๆเลย <laughs> เจ้าเพชรพารวยเฮา
ก่อนคลอดนะครับก็ต้องบำรุงดีๆ
ต้องบำรุงให้ดี
ไปเลยพี่
ครับ
ครับผมส่วนใหญ่ผมจะใช้ดูคะแนนร่างกายนะครับ เป็นตัวประเมินว่า อ้วนอยู่ในระดับที่เหมาะสมไหม
ครับ อีกปัญหาหนึ่งครับพี่หมอที่พบเห็นบ่อยนะครับของพี่น้องเกษตรกรเรา เรื่องสะดืออักเสบ สะดืออักเสบเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วก็มีแนวทางการรักษาดูแลอย่างไรบ้างนะครับ
สะดืออักเสบนี่คือถ้าใครไม่เจอ